สวัสดีเช้าวันพุธค่ะทุกคน FC วันนี้จะมาลงสามตัวโต๊ด ลาวพัฒนาจ้ะ เอาไปดูเป็นแนวทางนะจ๊ะ แนวทางเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ วันนี้จะมาลงสามตัวโต๊ด ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ แนวทางนะคะ แนวทาง แนวทางค่ะ แนวทาง สามตัวโต๊ดจ้ะท่านผู้ชม สามตัวโต๊ด สามตัวโต๊ด สองตัวก็ลงไปให้แล้วนะ ทีนี้มาลงสามตัวกัน ที่ 20 ธค 67 สามตัว 124 โต๊ดเด้อพี่น้องเด้อ 124 ตัวโต๊ดนะจ๊ะ โต๊ดนะ 124 125 714 724 725 245 725 924 925 814 815 824 825 914 915 2 4 6 8 10 12 13 13ชุด เดี๋ยวเช็คกันพี่น้อง715 715ขาด715ทั้งหมดอันนี้15ชุด 2 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14มี14ชุด14หางโต๊ดเด้อที่20แนวทางค่ะแนวทาง3ตัวโต๊ดที่20เด่นให้ที่9ค่ะทุกคน เด่นให้ที่9เด้อหลักร้อยเด่นให้ที่9หลักร้อยเด่นให้ที่9ค่ะทุกคนแนวทางนะคะแนวทางที่20เด้อพี่น้องเด้อ3ตัวโต๊ดไม่ได้ปักหลักจับเด่นมาชนกันเด่นอย่างละ2ตัวมาชนกันพี่น้องตัวนี้ก็คือตัวเน้นนั่นแหละเนี่ยตัวเน้นให้ดาวเลยตัวเน้นหลักร้อยคิดว่าเป็น9เด้อพี่น้องเด้อไม่9ก็8เด้อหลักร้อยอะหลักร้อยไม่9ก็8หลักร้อยคือหลักหน่วยล่างค่ะพี่น้องหลักร้อยคือหลักหน่วยล่างนะคะขีดให้รวดชมไว้เป็นแนวทางพี่น้องลงให้แนวทางนะย้ำเสมอว่าเป็นแนวทางค่ะ3ตัวโต๊ดลาวพัฒนา14หาง14หางนะคะ14หางแคปหน้าจอเลยจ้า ขีดก็สิเลอะเทอะอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเลอะบ่ฮะ ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นจ้ะ ไม่หลักร้อยไม่แปดก็เก้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เน้นให้โลด แต่ว่าให้ดาวหลักเก้า ให้ดาวหลักเก้า ให้ดาวหลักเก้า นี่เด้ 91 นะ เห็นบ่ ลืมซ้ำ เห็นบ่ เตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้าเด้อ จบคลิปแล้วเด้อ เตรียมแคปหน้าจอ จบคลิปแล้วค่ะ นี่ละตัวที่เด่นให้นะพี่น้อง จบคลิปไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ มี 14 หางจ้า 20 ธันวาเด้อพี่น้องเด้อ 18 ก็ออกไปแล้ว อันนี้ 20 จ้ะ อ่ะ จบคลิปไปแค่นี้ค่ะ สวัสดีที่รับชมคลิปค่ะ ขอบคุณนะคะ FC ขอเอาไปรวยๆ เลยจ้า สวัสดีค่ะ